ตะนาวคาเฟ่แอนด์บาร์ คาเฟ่จากบ้านเก่าย่านเสาชิงช้า เป็นคาเฟ่ที่มีพื้นที่เยอะมาก คือเขาใช้ตึกเก่านะคะ ก็เนี่ย การตกแต่งของเขาเนี่ยก็จะผสมผสาน มันจะมีตัวอาคารที่เป็นตึกเก่าแล้วก็เหมือนเป็นโรงสีหรือยังไงหรือโกดังอะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็อันนี้ทางเข้าอีกทางหนึ่งจากฝั่งที่เป็นคลอง เดินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเป็นเห็นเป็นเรือน ไม่เชิงกับเรือนไทยสมัยก่อนแบบสมัยก่อนเลยอะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ายุคไหนนะคะ แต่สวนเขาว่าสวย เราอะเข้าทาง แยกคอกวัว ก็เดินเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือน สำนักงานเขาเรียกสำนักงานปริพัฒน์ นะคะ ก็จะเจอเนี่ยเราไปเจอก่อนก็คือเนี่ยที่เป็นสังกะสี ทางเหมือนไม่ได้จะไปคาเฟ่เลยอ่ะ มันจะเป็นซอกเล็กๆอ่ะ ก็ถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็ไปเจอบ้านนี้ ก็เป็นแนวที่เราชอบอะวนิดาปริศนาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นตึก อาคารที่แบบว่าสีแบบว่า อ่อนๆสวย แต่สวนน่ะสวยมาก และนี่คือเสาชิงช้านะคะ ก็วันนั้นไปเนี่ย ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ อันนี้คือในร้านที่นั่ง ก็จะเป็นเหมือนเรือนกระจกนะคะ เขาดีไซน์ออกมาแบบว่าละมุนน่ะ คือ เราอะไปอะมันยังไม่มีคนเราก็เลยเดินถ่ายรูปใช่ป่ะแล้วเรานั่งข้างใน แล้วก็เราก็เห็นพวกนักท่องเที่ยวบ้างกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย เนี่ยการให้สีของโซฟา กับ ผนังสีขาวกับเรือนกระจกกับไฟเงี้ยมันตัดกันน่ะ เก๋นะ เราว่าเราเก๋เราว่าเก๋ แล้วก็เราก็ไป นั่งชิล ไปนั่งอ่านหนังสือด้วย พอดีเราเพิ่งไปร้านหนังสือมา เราก็เลยโอ้โหมันแบบโซฟาสีมันตัดกับถุงหนังสือเรามากเลย เราก็เลยถ่ายรูป เราก็สั่งอาหาร แล้ววันนั้นเราสั่งผัดไทย แล้วก็ขนมที่เขาแนะนำ เมนูเขาอะค่อนข้างจะออกแบบแนวฝรั่งฝรั่งหน่อยนะ ก็มีแนวไทยด้วย แต่ว่าแถวนั้นนะฝรั่งเยอะ ก็คงจะแบบว่าทำอาหารที่แบบว่าเอาใจฝรั่งหน่อย แต่การจัดปริมาณราคาโอเคเลย ราคาไม่ฝรั่งนะ คือราคาแบบคนไทยพอจะจับต้องได้ และนี่ก็คือข้าวเหนียวไอติมอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ อร่อยดี แล้วก็ถ้วยชามอะไรอะน่ารัก แล้วก็ pet friendly ก็คือสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาได้ แล้วก็ ตรงสำนักงานบริพัตรเนี่ยเขากำลังปรับปรุงใหม่ เห็นว่าจะทำเป็นร้านอาหาร ก็เป็นตึกเก่าที่สวยอีกที่หนึ่ง เราไปร้านนี้เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าร้านตะนาวเนี่ยยังเปิดอยู่ไหม ก็ลองเช็คกันอีกทีค่ะ